ทุกคนก็เรียกลูกหมาค่ะโดนล้อพี่
หมา
หนูเริ่มเล่นวอลเลย์บอลที่ปักธงชัยประชานิรมิตเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ธนศักดิ์ไม่เป็นโค้ชคนแรก แต่ว่าตอนนั้นเรายังแบบไก่กาอยู่เรียนที่ปักธงชัยเสร็จ แล้วก็มาอยู่ที่สุรนารีค่ะ
ครับ
แล้วก็มาดังที่สุรนารี ทุกคนก็เลยบอกว่าเออเรามามีจุดเริ่มต้นที่สุรนารี
ชื่อเล่นก็ยังเป็นลูกหมา
ลูกหมานี่แหละค่ะล้อตลอดเลยแล้วเราก็ไม่ชอบเลยก็ไปถามแม่แหละแล้วแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยเคยตั้งว่าชื่อเก่ง ก็ไปบอกเพื่อนที่โรงเรียนนะว่าเนี่ยกูเนี่ยชื่อเก่งนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็ไม่มีใครเรียกเลยค่ะช่างมันเถอะอะไรเงี้ยก็เรียกมาอย่างนี้มาตลอด
แต่ไม่มี
ก็จนเข้ามหาลัยก็ยังใช้ชื่อนี้ตลอด จนมาเป็นอาจารย์นะคะอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาก็แบบเหมือนแบบบอกเราว่าเออไม่อยากให้เรียกชื่อนี้ก็บอกว่าเอาแล้วถ้างั้นเราจะเปลี่ยนชื่ออะไรอาจารย์เขาก็ตั้งชื่อให้ เรียกว่าอาจารย์เมย์ก็คือท่านศาสตราจารย์ดรทวีเกียรติมีนักดิษฐ์ค่ะ
ครับ
ที่เป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ จากจริยวดีเป็นชื่ออื่น ท่านก็เอางี้เปลี่ยนเป็นชื่อเมย์ตัวเดียวสระเอมอม้าทอทงกลันเอาชื่อนี้นะอะไรเงี้ยมันความหมายดี แล้วมันเป็นชื่อคำเดียวที่แบบ คนเขาจะได้จำเราได้ค่ะ ก็ไปที่อำเภอที่ปักธงชัย ก็ไปบอกชื่อเนี้ยเปลี่ยนชื่อเนี้ยเขาไม่ให้เปลี่ยนเขาบอกว่าชื่อคำเดียวอ่ะพยางค์เดียวอ่ะไม่ได้ <laughs> หนูก็ยังงงจนถึงทุกวันนี้ คือเป็นหลัดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้หนูก็โทรไปหาอาจารย์อาจารย์คะเขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้อาจารย์บอกว่าอ่ะถ้างั้นก็เป็นเมธาพรแล้วกันอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เป็นชื่อเมธาพรนักศึกษาก็จะเริ่มเรียกว่าอาจารย์เมย์อาจารย์เมย์อะไรเงี้ยค่ะ